อืม ดูสะอาดสะอ้านมาก วิวดีมาก แถมเห็นป้ายดอนเมือง แล้วก็วิวเครื่องบินแบบนี้เลย นี่ฝันไปหรือเปล่า สวัสดีกรุงเทพตอนบ่ายๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ BTS สถานีหมอชิต ซึ่งสภาพโดยรอบตอนนี้ก็ค่อนข้างเงียบ แต่ท้องฟ้าก็ดูแจ่มใสดีนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบหก องศาเซลเซียส ซึ่งก็เป็น สามสิบหก ที่รู้สึกเหมือน สี่สิบสี่ อีกแล้ว และวันนี้เรากำลังจะเดินจาก BTS หมอชิต ไปสถานีกลางบางซื่อ เพื่อจะไปลองนั่งรถไฟไปสนามบินดอนเมืองกันครับ เยอะนิดนึงนะครับวันนี้ จริงๆที่อยากเดินไปสถานีกลางบางซื่อวันนี้ ก็เพราะว่าช่วงนี้เขาเปิดให้ทดลองนั่งรถไฟเป็นครั้งแรกครับ หลังจากที่คราวที่แล้วผมเดินดุ่มๆเข้าไป ทั้งที่เขายังไม่เปิด ตลาดนัดจตุจักร โอ้โห อันนี้ปิดเพราะว่าเป็นวันธรรมดาหรือว่า หรือว่าปิดเพราะโควิด โอเค ปิดเพราะโควิด และตอนนี้เราก็เดินมาถึงรั้วของสถานีกลางบางซื่อแล้วครับ สังเกตได้จากโลโก้การรถไฟแห่งประเทศไทย สีแดงๆนี้ มีรถไฟเก่าจอดอยู่ด้วย ดูเหมือนจะเป็นโกดังนะครับ หรือไม่ก็โรงซ่อมรถไฟ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ สถานีกลางบางซื่อ ซื่อเลย เต็มๆ แดดเนี่ย ดูเหมือนตรงนั้นจะมีการแบ่งโซน ไว้สำหรับคนที่มาฉีดวัคซีนอยู่นะครับ ส่วนคนที่จะขึ้นรถไฟ ก็เข้าประตูนี้ได้เลย อืม แล้วยังไงต่อ รถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงก์ รถไฟความเร็วสูง รถไฟทางไกล รถไฟฟ้าชานเมือง น่าจะอันนี้มั้ง ก็มีคนพอสมควรนะครับ หรือว่าเขามานั่งกันหมดแล้ว เหลือแค่ผมเนี่ย
รถออกสามศูนย์นะครับ ถ้าจะขึ้น สามศูนย์ อีกห้าที ใช่ครับ ขอบคุณครับ
อืม ดูสะอาดสะอ้านมาก สวยงาม ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ มีหลายโบกี้ วิวดีมาก ตอนนี้ทุกอย่างในรถไฟดูใหม่ สะอาด และปราศจากป้ายโฆษณาครับ แม้แต่เราจับก็ยังไม่น่าจะมีรอยนิ้วมือ ขาวจั๊วะ แถมมีที่วางของข้างบนด้วย นี่เราเห่อของใหม่อยู่หรือเปล่า ไม่อยากจะเชื่อว่าตอนนี้เรามีรถไฟที่นั่งผ่านร้านเจเล้งได้แล้ว แถมเห็นป้ายดอนเมือง แล้วก็วิวเครื่องบินแบบนี้เลย นี่ฝันไปหรือเปล่า และในที่สุดเราก็มาถึงสนามบินดอนเมืองครับ ผมเชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายคนชอบการท่องเที่ยว แล้วก็นั่งเครื่องบิน เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ไฟลต์บินระหว่างประเทศจะย้ายไปสนามบินสุวรรณภูมิเกือบหมดแล้ว แต่ว่าดอนเมืองก็ยังมีเสน่ห์ แล้วก็มีมนต์ขลังบางอย่าง ในแบบที่ยากจะอธิบายครับ แต่แค่ตอนนี้เราอาจจะต้องการมนต์ขลังบางอย่าง ให้ได้กลับมาบินเหมือนเดิมซะก่อน มนต์ขลังที่ว่าก็อย่างเช่น วัคซีน
โปรดทราบ เพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่าน ณ ท่าอากาศยานดอนเมือง กรุณาเก็บกระเป๋าและ
ขอบคุณกรุงเทพและการเดินวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ได้เรียนรู้อะไร แต่ว่าแค่ได้ออกมาเดินมานั่งรถไฟ แล้วก็มาสนามบินดอนเมือง แค่นี้ก็ทำให้รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกครับ
กำลังเข้าเครื่องทางส
ก็หวังว่าความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นสารตั้งต้นที่ดี ให้ผมได้เปิดรับอะไรใหม่ๆในชีวิตต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Walk and Learn ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่